สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนวันนี้เราก็มาหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยมา มากับพ่อแม่และอายมาหมดเลยมื้อนี้นะ ตอนนี้กับ น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงพี่น้อง เราจะไปหางมหอย เราก็ขึ้นมาตะเกียวข้าวแล้วเราจะไปหางมหอย มาเอ็ด มาแกงกินง่ายพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย เราจะมางมอยู่สายระบายนี้
อืมเตะแล้ว
มันพี่น้อง เอางมอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ผมก็นอนยังไงอ้าวพอพอ กองปลาให้คิดเล่น
พี่น้องเอ้ย
อืมโอ้โห เล่น
ป้าพี่น้องเอ้ยอยู่พี่แห่งตึก น้อยเยอะๆทั้งหมด หุ่นเลยเมียเจ้ะ หอยอ่ะ เขาลงมางมอีก จ้ะ หอยว่าจะได้
จะได้กินหอยบ่
จะนี่สิ
กินหอยบ่
น้อยน้อยๆนะ เฮ้ยปิง
นี่คือกระบอก
มันไต่ขึ้นเลย แม่
มันลอย
แม่ไข่ปิงพี่น้อง กินนี่ปิงไร
นั่นนี่คือนี่นี่นี่
นั่นน่ะ ไวใช่ไหมนั่นน่ะ อี ปักลาย ทำไม่ลงพี่น้องเอ้ยปีงลายก็เรา ฮะน่ะนะนะ มันจับกับมันไต่ขึ้นพร้อม เข้าหน้าเขากับพี่น้องเอ้ย จนเยอะก้อยละ ยังไม่ได้เกี่ยวอันนั้นมัน หอยโกง
เอาไปแล้วก็เอา แล้วมันได้หลาย
อ่ะ
แล้วง่ายยิ่งพ่อ
เอาไหม มีปลาดอกโบป่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักโคบเคบ โคบเคบปักหลายดอกมันงามได้ ดอกโบกอะ พี่น้อง น้อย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 พี่น้องเอ้ย เข้าสูงกว่าอีก ตัวนี้เราก็จะหาเลาะมือพี่น้องเอ้ย เราจะไปหาอยู่สารบายพระบอกอี แดดกากากา จักหอยจักเข้า
ปุ่นเดียว นี่ก็พวกแกนี่ แต่มันตื้นๆนะคะ ได้บ่ลุงเปล่า
ลุงเปาก็ตึงเห หลังจากที่เรางมหอยยาวก็มาเอาผักกำพูพี่น้องเอ้ย เอาผักกำพูมาแกงใส่หง ปอ ผักกำพูพี่น้องเอ้ย เบิ่งงามๆ มีแต่ผักอันนี้ทั้งหมดพี่น้อง เดี๋ยวยีบมัน จะได้ พอแล้วพี่น้องเอ้ย พักเอาก็ เราจะมาหาเอ็ดกินเลยพี่น้องเอ้ย ล้างหอย หอยโก้งก็ได้พี่น้องเอ้ย
ประมาณถ้วยนึง
เคลเคลมันก็ได้ หอยเอาปะ ปลาเมื่อเอ็ดกินมาเนี่ย เมื่อหาเอ็ดกินเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บเอามาที่มาที่
วันนี้เราจะมาล้างหอยเลยพี่น้องเอ้ย
อืมกินลาบปาก
หอยเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไงอยู่ดอก หอยโก้งก็ได้ มันให้เราจะมาตำแจ่วใส่แกงพี่น้องเอ้ย ตำเส้นเดียวกับข้าวเบอร์เลย
เฮ็ดเท่าไหร่
มีเพชรด้วย กล้วยชุกกาคือพี่น้องเอ้ย ชุกมัดเคอเลย
คือมือชุกนะนี่
คือชุกฮอตคือ
อืม อืม
เชื่ออันนี้มันจะช่วยนะ เอาไปเฮียนเชื่อแกงหอย
นี่
มันจะตำเชื่อ อบปลานี่
ล้างนะ ล้างนี่ ผักกำพูก็เฮาจะตำเฮาเดียวนี่พี่น้อง
เลือดอ้าว น้ำสะโพก
ผักกำพู ผักอีเลิศ เพิ่นผักอีเลิศนี่แม่
เอาไปอีเลิศล่ะตัวอื่น คนลาวอีเลิศภาษาไทยกันคู่ อุ้ยเป็น
เจียวเฮาก็ตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เชื่อเกลือ ส่งเข็มอะไรประมาณ เดี๋ยวมากินข้าวเดี๋ยวมาฟัง
แกงไปแกงหม้อปลาเลย
ชิเลออันไปนัว
มันก็เลยว่า อืมถือถือมือบ้าง
อีกจ้ะ
เป็นงูถือ
แม่โกปลาพี่น้องเอ้ย
สิ่งของไทยที่แซ่บ
ของเฮามันแซ่บ
แกงหอยก็อบป่า อืม
แกงหอยเขาก็ ค้างเลยพี่น้อง โอ้ ถ้าแกงหอยชุกนะเฮา ค้างหม้ออบปลาขึ้นพี่น้อง อันนี้เราจะอบ แกงหอยเฮากระพดเลยพี่น้อง สนอยเฮากระปรุง มันเฮาจะมาปรุงพี่น้องเอ้ยแกงหอยเฮาสุกแล้ว
เอาผาหม้อพืชเด้อมาเด้อ พระนะคือ
แกงหอยเฮากะ วันนี้เราจะค้างหม้ออบปลากันเลย เรามาตักแกงพี่น้อง
เป็นแต่แซ่บอื้อหือ
พี่น้อง
แม่นกว่าหนู
นวลนำ
แม่นกว่าหนูนะ
นี่กูปรุงมาได้ไหม
อูปลาเฮากระซุปพอดี ตักเลย
ตัวนี้คือพิเชอร์ตัวนี้
โอ้ยหอมเลย
บอก
บ่มันหนาวแล้ว
แกงหอยกับอ้อปลาค่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวง่ายน้ำเดียวแกงหอยกับอ้อปลาพี่น้องเอ้ย
โอบ
อบปลา
เออแม่นอ๋อ
<laughs> แกงหอยกับอูปลาอูกับบมันเดียวบ่แม่
อันเดียวภาษาอันเดียวแล้ววะ
เข้าใจ
โอบกับน้ำ ตั้งกระยันเลย เออพี่น้องกินข้าวมันเด้อ
เอาคอตัวหนึงมันขังแล้วจะตายนะ
ไงบ่
อืม
ไอ้ชมไปนึง
ถ้ากินข้าว ดองขึ้น อืม อืม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ บิมีพี่เรือหลายพี่น้องเอ้ยเฮามาแล้วก็มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮาขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเฮาก็ไปหางมหอย ไปหางมหอยมาเอาเอ็ดกินเพลยาเฮาก็จบเพลงเท่านี้คลิปหน้าพอเดียวไม่ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาให้คลิปต่อๆไปได้เด้อบ๊ายบาย